สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูข่าวที่อเมริกา เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่รัฐฟลอริดา ทรายถล่มฝังเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบเสียชีวิต ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยค่ะ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ มีทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเอ็ด รัฐ และเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดที่รัฐฟลอริดา ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา เพื่อนๆดูตามแผนที่จะเห็นว่ารัฐฟลอริดาจะมีเนื้อที่ยื่นลงมาในทะเล ทางด้านซ้ายมือจะเป็น Gulf of Mexico และด้านขวามือจะเป็น Atlantic Ocean รัฐนี้จะมีอากาศอุ่นกว่าแถบทางเหนือของอเมริกา อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ฟอร์ตลอเดอร์เดล ซึ่งเป็นทางใต้ของรัฐฟลอริดา เป็นรัฐที่มีความสวยงามมากๆ หาดทรายที่ขาวสะอาด น้ำทะเลสีเขียวมรกต ในปีหนึ่งหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและคนอเมริกา มาเที่ยวที่ฟลอริดาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคน แน่นอนค่ะ ใครๆก็อยากมาเที่ยวฟลอริดา เพราะมีคอนโด มีโรงแรม เรียงรายตามชายหาด เช่นเดียวกับครอบครัวของน้องสโลน ครอบครัวนี้มีด้วยกันสี่คน มีคุณพ่อ มีคุณแม่ พี่ชายอีกหนึ่งคนอายุเก้าขวบ ชื่อแม็กด็อกส์ และก็น้องสโลนอายุเจ็ดขวบครึ่ง ครอบครัวแมททิงรีคือชื่อสกุลนะคะ ได้เดินทางมาจากฟอร์ตเวย์นอินเดียนา อยู่รัฐเดียวกับเกษราแต่คนละเมือง หนีอากาศหนาวทางเหนือลงมาเที่ยวทะเลทางใต้ Spring Break ช่วงเดือนกุมภามีนา ที่ฟลอริดาจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ เช่นเดียวกับครอบครัวนี้ก็มาเที่ยวทะเลอย่างสนุกสนาน ในบ่ายวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ครอบครัวนี้คุณพ่อคุณแม่ ก็นั่งอาบแดดอุ่นๆ ชมบรรยากาศที่สวยงาม และก็ปล่อยให้ลูกๆสองคน เล่นทรายขุดทรายไปตามประสาเด็กๆ น้องสโลนกับพี่ชายแมดด็อกซ์ก็ลงมือขุดทรายกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งขุดมันก็ยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าเด็กตัวเล็กๆสองคนจะสามารถขุดทรายได้ลึกถึง หกเจ็ด ฟุต ในทันใดนั้น ทรายก็เริ่มถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว ทับร่างของน้องสโลนที่อยู่ใต้บ่อ ส่วนพี่ชาย ทรายทับมาถึงแค่คอค่ะ ก็ร้องขอความช่วยเหลือได้ คนที่อยู่แถวนั้นก็มาช่วยกันพยายามมาช่วยกันขุด เพื่อจะเอาน้องทั้งสองขึ้นมา แต่ทรายมันมีน้ำหนักมากค่ะ ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เรียกนายวันวันค่ะ ตำรวจเข้ามาช่วย ทั้งตำรวจและทั้งหน่วยกู้ภัยก็รีบมาช่วย ใช้เวลาขุดนะคะ ขุดทรายออกจากบ่อ ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็สามารถเอาร่างของเด็กทั้งสองออกจากบ่อทรายได้แล้วรีบส่งโรงพยาบาล พี่ชายพ้นขีดอันตราย แต่เป็นเรื่องเศร้าค่ะ น้องสโลนขาดอากาศหายใจนาน เลยเสียชีวิต นี่มันเศร้าจริงๆ ใช่ไหมคะเพื่อน ไม่ว่าครอบครัวไหนไม่ควรจะมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ จากข่าวนี้มันคงเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆ ที่กำลังจะพาน้องๆไปเที่ยวทะเล การขุดทรายถ้าจะให้ปลอดภัย ผู้รู้บอกว่าอย่าได้ขุดลึกเกินกว่าหัวเข่าของเราเอง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมข่าวนี้ค่ะ เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้สนุกสนานและปลอดภัยค่ะ